ทดลองยิงเลยนะครับ ร้าน Rollothailand นะครับวันนี้เราจะมารีวิวปืนโบนะครับ เป็นโบ F92 นะโบจะมีหลายรุ่นนะครับมีโบมินินายโบอะไรในที่ร้านที่เรามีจำหน่ายนะครับโบสวัสดอะไรพวกนี้แต่ตัวนี้เป็นโบ F92 ก็คือทรงบาเลต้า M92 นั่นเองนะครับ สำหรับตัวปืนเนี่ยได้ให้ดูทั้งสองฝั่งเลย เดี๋ยวใส่แมกกาซีนไปก่อน ในกล่องปืนก็จะมีแส้ แล้วก็อะแดปเตอร์ยิงพลุไฟนะครับ ให้กล้องถ่ายให้ชัดๆเลยทั้งสองฝั่งเลยนะ ตัวนี้เป็นปืนโบทรง M92 นะครับ ใช้กระสุนแบงกัน 9 มม PAK นะครับ แมกกาซีนบรรจุ 17+1 นัดนะครับความยาว 215 มิลลิเมตรความสูง 140 มิลลิเมตรน้ำหนัก 1,150 กรัมนะครับ สินค้าคือตามนี้เลยมีกล่องแถมมาให้เรียบร้อย โอเคนะครับเรามาดูเลย บางท่านบางคนถามว่าปืนที่ครับปืนแบงกันใส่ลูกจริงได้ไหมไม่ได้นะครับดูลำกล้องมันจะตันนะครับ ใส่ไม่ได้เด็ดขาดเลยนะครับ แต่ที่สำคัญดัดแปลงไม่ได้ด้วยดัดแปลงก็คือพวกนี้มันวัสดุเขาจะไม่ใช่โลหะทั้งหมดพวกนี้ไปดัดแปลงยิงปืนจริงไม่ได้ผิดที่สำคัญไม่ผิดกฎหมายด้วยครับ โอเคนะครับแบงกันเหมาะสำหรับ นักสะสมหรือว่าถ่ายทำภาพยนตร์ละครพวกนี้หรือว่าปล่อยตัวนักกีฬาพวกนี้ หรือว่า ใช้ซ้อมก่อนทดลองมีปืนจริงก็ได้พวกนี้ โอเคเรามาทดลองยิงดู5 นัดแล้วกันนะครับ ให้กล้องดูสองฝั่งยัง ดูสองฝั่งแล้วนะ โครงปืนนี่เป็นโลหะหมดเลยนะครับมีแต่ยกเว้นกิ๊บมือที่เป็นกิ๊บดำนะครับเป็น ABS นะครับกิ๊บมือ3 4 5โอเค เรามาทดลองยิงกันเลย ทดลองยิงเลยนะครับ แรง recoil นี่เยอะมากเลยนะครับแรงถีบแรง recoil นี่เยอะมากโอเคนะครับยังไงก็ฝากกดติดตาม ช่องของเราไว้ด้วยครับสวัสดีครับ